อ่ะพี่ย่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับ
ค่ะ
นี่
การที่ต้องมาดูแลน้อง 60 คนเหมือนชีวิตเขาฝากไว้ที่เรา
เรื่อง
เอาจริงๆอะค่ะเหมือนแบบย่าเข้ามาด้วยโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนแบบเพราะว่าไม่เคยสัมผัส แบบบรรยากาศแบบนี้มาก่อนก็เลยเข้ามาแบบโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากค่ะแต่ว่าตั้งแต่วันแรกอะรู้สึกว่าแบบ อยากติดตามชีวิตของ 60 คนมากๆมากๆมากๆไปแล้วเลยค่ะก็บ่งบอกถึงเสน่ห์ที่เขามีกันมันแบบ
อ่า
มันเยอะจริงๆก็เลยรู้สึกประทับใจ
อ่า
แสดงว่า
เพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะแบบว้าวกันขนาด
อ่า
แสดงว่าพลังความสดใหม่ของหนุ่มๆเขาแบบแรงมาก
นี้ หนูว่าย่าเอาจริงๆนะย่ารู้สึกว่าเหมือนแบบเขาเข้ามาในรายการช่วงด้วยเหมือนแบบความตั้งใจว่าอยากได้จริงๆอะค่ะ
อ่า
มันก็เลยรู้สึกว่าโห there's a lot of passion on stage ใช่ค่ะก็เลยรู้สึก
passion เขาแรง
ดีใจมากๆที่รับทำหน้าที่ mentor ค่ะ
พี่ย่ามีความกดดันไหมกับการทำหน้าที่ mentor ครั้งแรกในชีวิตสำหรับพี่ย่า
กดดันเพราะว่าเอาจริงๆอะเราเต้นกับร้องมากไม่ได้ ก็เลยตอนที่บอกคอมเมนต์เยอะอะก็จะคำนึงว่าแบบโอ้เธอ
อ่า
คิดถึงตัวเองเหรอ
ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
ก็รู้สึกว่ามีอะไรแนะนำเยอะพอสมควรค่ะอือฮึ
อืมใน part ของการแสดงสำหรับพี่ย่า
ในพะย่ารู้สึกว่าเอาจริงๆแบบคำว่าแบบว่าศิลปินนะคะมันก็ หน้าที่มันอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าโดยรวมอ่ะมันคือเรื่องของเสน่ห์ค่ะก็เลยเหมือนว่า
อืม
พยายามช่วยให้เขาหา
อ่า
สิ่งที่มันทำให้เขาดูแบบโอ้โหดึงดูดสุดๆไปเลยอะไรอย่างนี้
แต่มวลโดยรวมเหมือนพี่ย่ามีความสุขในการทำงานนะ
มีความสุข
อืม
ค่ะ
ทำไมมีความสุขขนาดนี้พี่ย่า
หล่อ
เลย คำเดียวเลย
เออ
เท่ากับหลอก
หล่อเราก็แบบก็อย่างที่บอกอะค่ะบางคนอะบางคนอาจจะแบบถ้าพูดตรงๆนะคะอาจจะไม่ได้ตรงสเปคเราขนาดนั้นแบบเราชอบแบบกำกามแบบคิ้วใหญ่ๆ
เออ อ่า แบบไหนคะ อ๋อ
อ่าแบบพี่ณเดชน์อ่ะ
แบบฝรั่งฝรั่ง
เอาแบบพี่ณเดชน์อ่ะ
แบบพี่ณเดชน์อ่ะ
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบ คำว่าสเปคมันกระเด็นออกไปจากหัวไปเลยใช่ค่ะเพราะ
เออ
เอาแซมพอนั่งเก้าอี้เสร็จ
ว่าเขามีความสามารถกันนะแล้วมันน่ารักไปหมดเลยค่ะอือหือก็เลยรู้สึก
อ่า
สนุกดี
แล้วพอเรานั่งดูเขารู้สึกไงว่าเด็กสมัยนี้เก่งแบบ
เออ เออ
เด็กสมัยนี้เก่งค่ะเพราะว่า เออมันมีตัวอย่างเยอะค่ะ
อืมอืม
เหมือนแบบคำว่าไอดอลหรือว่า
อืม
แบบศิลปินตอนนี้เป็นเยอะแล้วทุกคนเป็นคุณภาพหมดเลยก็เลยเหมือนเขามีแรงบันดาลใจที่ดีและมันล้นหลามจริงๆค่ะแบบการที่เรามีโซเชียลมีเดียมันแบบ interconnect พวกเรากันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเด็กสมัยนี้เก่งมากๆเขามีตัวอย่างที่เขาเหมือนแบบ
อ่า
look up to แล้วเขาทำตามได้แบบเป็นตัวเองได้ดีชอบอือฮึ
อย่างเวลาเม้นน้องๆถ้าเม้นตรงไปแล้วน้องๆมีน้ำตาเรา
เออ
รู้สึกไงกับซีนนั้นรู้สึกว่าเราจะไปกับน้องไหมหรือว่า
สะเทือนใจไหม
ทุกคนชอบแซวว่าเหมือนแบบย่าจะเป็นคนพูดตรงแล้วก็ตบท้ายด้วยรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ ใครบอกว่าผู้ชายเขาไม่อ่อนไหว
อืม
เขาก็มีเสียน้ำตากันพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะคะ
เจอกี่เทปแล้วค่ะเทปที่มีน้ำตา
ไม่รู้ว่าพูดได้ไหมอ่ะเกือบทุกอันค่ะ
อืม
อ่ะแล้วในอีกสี่คนที่เหลือใครเป็นคนคอมเมนต์ตรงจนแบบน้องแบบ
อืมอย่าว่าไม่มีใครร้องไห้เพราะว่าคำพูดของเราค่ะเหมือนแบบน้องว่าเดี๋ยว
อ่า
spoil แต่ว่าเขาตั้งใจกันมากๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าใครแบบว่าพูดโหดหรือว่าตรงแบบจนทำให้เขาเสียน้ำใจแน่นอนค่ะทุกคนอยู่ mentor ทั้ง5คนที่นั่งอยู่อะเขาพูดเพื่อที่จะให้เขาทำให้พรุ่งนี้ดีขึ้นแน่นอนอือฮึ
อ่า
อย่างเมื่อกี้บอกเราปักเมนแล้วว่าจะเป็นคนไหนทำไมเราถึงชูดคนนี้เขามีเสน่ห์ตรงไหน
ถึงเขาจะเต้นผิดบางครั้งเราก็ให้อภัยเขาได้
เดาแล้วเนี่ยเริ่มเดาแล้วพี่ย่าจะเป็นใคร
จริงๆมีหลายคนที่ย่ารู้สึกว่าแบบ
อืม
you're gonna go far แน่นอน
อ่า อ่า
มีหลายคนหลายคนเลยค่ะ
อืม
แล้วแต่คนจะแบบปักหมุดมากกว่า
อืม
ว่าชอบแบบไหน
อ่ะให้ย่าฝาก
อ่า
จะได้เห็นอะไรใน
เออภายความพิเศษอะไรบ้าง performance show อะไรต่ออะไรเงี้ย
ช่วงปี นี้
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ CHUANG Asia Season 2นะคะย่ารู้สึกว่า มันครบรสเต็มไปหมดเลยสนุกมากๆในฐานะคนที่ได้ดูและเห็นการพัฒนาของน้องๆในอาทิตย์ในช่วงเวลาที่อาจจะสั้นนิดนึงนะคะยังรู้สึกว่าแบบโอ้โหน่าติดตามมากมากมากอันนี้พูดจากใจจริงก็อยากให้ทุกคนเห็น journey ของน้องๆไปด้วยกันค่ะ
อ่ะย้ายพี่ก็ถามอีกเรื่องนึงคิมบอกว่าเราจะจับมือกันท้องแล้วคลอดพร้อมกัน
หา
อ่าอุ้ย
คิมพูดว่าปีหน้าไงถ้ามันได้ก็คือจับมือกันท้องแล้วคลอดพร้อมกัน
เสียเอ อ
ว้าว
จริง
จริง
เขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้จริง
เขาบอกเขาอยาก
พี่ไม่เคยโกหกย่าพี่
เขาอยากท้องพร้อมย่าเออ
ใช่เขาบอกว่าเคยแกล้งๆคุยกัน
เออ
ว่าเดี๋ยวเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันแต่เราไม่ดองกัน
จะไปพร้อมกัน
อ๋อโอเคโอเคนึกออก
หนอนนะ
ย่าตกใจนึกว่าข่าว fake news
ไม่ค่ะเคยคุยกันจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้แต่งในแก๊งอ่ะ
เออ เออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
รอฉันหน่อยเหรอ
ตกเทรนนิดหน่อย <laughs> ก็เลยคิดว่าโอ้ถ้าได้ก็ดีไม่อยากเป็นแบบสันโดษอยู่คนเดียวที่
เออ
เออ
ยังไม่ได้ท้องอะไรอย่าง
แต่เพื่อน
ก็เหมือนอยาก
เงี้ยไม่มี
ก็บอกเขา
ไปพร้อมๆเพื่อน
ลูก แต่ว่าฉันยังไม่พร้อม
ตอนนั้นมันอารมณ์ไหนที่รู้สึกว่าอยู่ดีก็มี
เออ
topic นี้ขึ้นมาว่าเธอ
เออต้องมาคุยกันนี่
เพราะว่าเอาจริงๆมันคือคำถามที่ทุกคนถามทุกที่ที่ไปอะค่ะว่าเมื่อไหร่จะมีน้องอะไร
อืม เออ เอาเมื่อ
อือฮึ
ของเราน่าจะเป็นเมื่อไหร่แต่งก่อนนะ
เหมือนเขาข้ามมานั้นไปแล้วอะค่ะ
เอาครับมันไปแล้ว
เขาบอกว่ามองอนาคตร่วมกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างแต่งใกล้ๆกัน
ใช่ใช่ใช่เพราะ ใช่เพราะว่าแบบมันมาเกือบจะ2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยข้ามมานั้นไปเลย
เออ อืม
ก็ คุยกับณเดชน์เรื่อยๆค่ะเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเป็นคำถามที่เราตอบกันไม่ได้เหมือนมันเป็น feeling ว่าเมื่อไหร่ที่แบบมองตาแล้วกันแล้วก็แบบ
เออ
เอาเลยพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึง
หมาย
เอาเลย
ไม่
ถึง
มาถึงแต่ง
หมายความว่า like
หมายถึงแต่ง
ไม่
ท้องพร้อมกัน
ไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่
อ๋อ
เรื่อง
พอ
อ๋อ
แต่งอะแต่งแน่นอนค่ะ
เออ
เออ
แสดง ว่าตอนที่คุณคุยกับคิมมันมีภาพนั้นอยู่แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเดินชั้นสี่ไปแผนกเด็กด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันหรือ
ก็มีค่ะแต่ว่าเหมือนแบบย่ากับณเดชน์ยังไม่ได้แบบตกลงกันว่าเมื่อไหร่เหมือนมันยังไม่แบบคลิกว่าจะ
อ่า
ตอนนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อีกก็แสดงว่ากิน
แต่มันก็ไม่ติดใช่ไหมถ้าแบบว่าแต่งต้นปีหน้าแล้วท้องกันกลางปีหน้าพร้อมกัน
แต่หนูไม่ได้แต่งต้นปีหน้านะหนูแต่งแบบเกือบกลางปีแล้วนะ
เก้า
อ๋อ มาถึงกลางปีหน้า
เอาอีกแล้ว
ใช่กลางปีหน้า
กลางปีหน้ากลางปีหน้า
ย่าก็ถามพี่ณเดชน์พูดยังคะ
อ่า
เนี่ย
เดี๋ยว
โน้หลังเกือบครึ่งปีแน่นอนค่ะ
ครึ่งปีหน้าครึ่ง
เออ
ครึ่งปีหลัง
เลยกลางปีไปแล้วครึ่งปีหลังกลางปี
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเพื่อนเขาบอกว่าเขาออกตัวเลยนะเขาไม่ดองกับย่านะ
ไม่ดองกัน
ไม่ดองแปลว่าอะไร
หมายถึงว่าถ้าเกิด
แต่ว่าแบบ
อะคะ
มีลูกอ่ะลูกจะไม่ดองกันลูก
ไม่เอาลูกจับคู่กัน
เออ
จะไม่จับคู่กัน
เขาบอกว่าดูแม่ด้วยดูพ่อด้วยเขากลัว
เขาสงสารลูก
คือหมายว่าจะไม่ให้ลูกมาเป็นแฟนกัน
คิมพูดของข่าว
เออ
เออแต่
สมมติว่าเธอมีลูกชายฉันมีลูกสาวอะดองกันเพราะว่าพ่อแม่สนิทกัน
เอามาดองกัน
ทำไมอ่ะทำไมดองกันไม่ได้ล่ะ
เขาบอกสงสารลูก
เหมือนในละครไงเหมือนในละคร
เขาบอกสงสารลูก
ได้คิดว่าดองกันได้ไหมหมายถึงอ่ะ
เออ
เออ
คอยดูนะฉันจะจับลูกพวกเราให้เป็นแฟนกัน
ว้า
อ่ะถ้าเรามีลูกสาวเราเรียกสินสอดได้เยอะนะ
เออใช่
เออ
โอ้คำนวณอยู่ในหัวแล้ว
เออ
เอาละ
ทำหัวแล้วจะเอาลูกสาวหรือลูกชายดี
แสดงว่าย่าก็ไม่ติดถ้า
ย่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องสินสอด
อ่า
อ่าคือเรื่องอะไรลูก
ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า
อ๋อ
เอา
สินสอด
อ๋อสมมติถ้าในอนาคตเด็กรักกันเราก็รู้สึกว่าสนับสนุน
โอ้ยมันคิดไปไกลมากเลยอ่ะ
เออ มันไกลมาก
มันไกลมากเลยนะเนี่ย
มันไกลเกินมันไกลเกินอ่ะ
เออ
แต่ดูสายตาย่าดูมีภาพในหัวหมดแล้วนะ
ใช่
จะให้ดองกันค่ะ
เดี๋ยว
ซื้อบ้านติดกันเลย
เอาละ
เออ
เหมือนละครเลยมึง
เหมือนละครจริง
เหมือนละคร เหมือนละครเลยอ่ะสองตระกูลเจอกัน
ๆเออ
เออ
อืม
เออ
อ่ะโอเค
ก็แล้วแต่ลูกเนาะ
โอเคครับ โอเคครับพี่ย่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ็นดู